สวัสดีครับ กับผมชื่อเด็กชายณัฐภพ บัวสกุลครับ
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายประดิษฐ์ เหมงามครับ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มาจากโรงเรียนวิทยาศึกษาในจังหวัดลพบุรีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเค้าโครงวิทยาศาสตร์เรื่องการผลิตของใช้เบ็ดเตล็ดจากซังข้าวโพดและฟางข้าวครับ
แรงจูงใจที่ทำให้พวกผมอยากทำโครงงานเรื่องนี้ เนื่องจากโรงเรียนวินิตศึกษาของเรามีโคกหนองนาโมเดล มีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เช่น วัว เป็ด ห่าน และปลา มีการปลูกพืชและผักต่างๆ เช่น ข้าวและข้าวโพด ผลผลิตที่ได้จากโรงเรียนเราส่วนใหญ่จะนำไปให้เป็ดและห่าน บางส่วนนำส่วนกากที่เหลือนำไปให้วัว และยังมีบางส่วนที่เหลือทิ้ง พวกผมเลยมีความสนใจสนใจว่าจะนำส่วนที่เหลือทิ้งมาแปรรูปเป็นของใช้เบ็ดเตล็ด เช่น กระถางขนาดเล็กและที่ใส่ดินสอหรือปากกา
สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อศึกษากระบวนการผลิตของใช้เบ็ดเตล็ดจากซังข้าวโพดและฟางข้าว สอง เพื่อหาอัตราส่วนที่เหมาะสมของซังข้าวโพดและฟางข้าวต่อปูนปลาสเตอร์ครับ
ตัวแปรของการทดลองครั้งนี้ คือ ตัวแปรต้น ซังข้าว ซังข้าวโพด และปูนปลาสเตอร์ ตัวแปรตามคือประสิทธิภาพของของใช้เบ็ดเตล็ดที่ทำได้ ตัวแปรควบคุมคือ ปริมาณสัดส่วนของปูนปลาสเตอร์ ซังซังข้าวโพด และฟางข้าว
สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หนึ่งครับ เอ่อซังข้าวโพดและฟางข้าว สอง น้ำเปล่า สาม ปูนปลาสเตอร์ สี่ บีกเกอร์ ห้า แท่งแก้วคน และหก ซิลิโคนที่ใช้หล่อกระถางครับ
วิธีการทดลอง หนึ่ง นำซังข้าวและซังข้าวโพดที่ได้จากโรงเรียน มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำซังข้าวและซังข้าวโพด มาชั่งแล้วปั่นให้เป็นปั่นให้ละเอียด สาม นำซังข้าวและซังข้าวโพดผสมกับปูนปลาสเตอร์ โดยใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วค่อยแล้วค่อยๆเพิ่มซังข้าวและซังข้าวโพดจนกว่าจะได้ซังข้าวและซังข้าวโพดมากที่สุด โดยใช้ปูนปลาสเตอร์และกาวยาแนวน้อยที่สุด และสามารถขึ้นรูปได้ สี่ นำน้ำมันมาทาที่ซิลิโคนหล่อกระถาง เพื่อให้ตอนที่ตัวอย่างแห้งแล้วแกะได้ง่าย ห้า นำส่วนที่ผสมได้เทลงใส่ซิลิโคนหล่อกระถาง แล้วใช้ช้อนเคาะ เพื่อให้เพื่อให้ส่วนผสมกระจายทั่วบริเวณ หก นำตัวอย่างไปตากแห้ง ตากกลางแดดจนกว่าจะแห้งสนิท และนำตัวอย่างออกไปใช้ได้ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการทดลองครั้งนี้ คือ หนึ่ง สามารถเพิ่มมูลค่าให้ของที่เหลือใช้จากการเกษตรได้ สอง สามารถลดวัสดุพลาสติกที่มีอายุในการย่อยสลายนานและไม่เป็นมิตรต่อธรรมชาติได้ สาม สามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อของเบ็ดเตล็ดจำพวกนี้ได้